โอ้โห โอ้ เออ จุดที่ทุกคนต้องมาถ่ายรูปนะครับ จุดนี้เลย ดูวิวซะก่อน
สวัสดีครับ Happy Rider นะครับ วันนี้ผมจะพาเพื่อนๆไปเที่ยวผาโสก ฉายาอ่างจากุชชี่ลอยฟ้ากันครับ ที่อุทยานแห่งชาติผาแต้ม อำเภอโขงเจียม จังหวัดอุบลราชธานี ที่ซึ่งตอนนี้นะครับเป็นสถานที่ท่องเที่ยวแห่งใหม่และมาแรงมากๆเลย การเดินทางเข้าถึงนะครับทำไม่ยากครับ เป็นทางแบบออฟโรดเข้าไปนะครับ ซึ่งเราได้ติดต่อรถที่จะพาเราขึ้นผาโสกไว้แล้วนะครับ แต่ก่อนที่เราจะขึ้นไปเที่ยวกันนะฮะ เราต้องไปซื้อตั๋วและเขียนหนังสือขออนุญาตขึ้นผาโสกกันก่อน ที่อุทยานแห่งชาติผาแต้มกันครับ
เอาเลยค่ะ หมดทุกคนก่อนนะคะเดี๋ยว
สวัสดีครับพอเรามาตรงนี้ทำไงบ้างนะครับ
ค่ะวัดอุณหภูมินะคะ วัดอุณหภูมิทุกคน เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปเจ้าหน้าที่จะแนะนำต่อนะคะ เดี๋ยวเราเช็คอินรอก่อนก็ได้ค่ะ เช็คอินไทยชนะนะคะ
ไทยชนะ
ค่ะ กดเลยค่ะ เดี๋ยวเตรียมโทรศัพท์หนึ่งเครื่องนะคะ เช็คอินเข้าอุทยานด้วยโมงตรงถึงบ่าย 3:30นะคะเผื่อมีเวลานะคะ
เราเปิดที่บ่าย 3:30
ทำเรื่องเข้าผาโสกนะคะ300 เมตร ด้านขวามือนะคะ ตรงไปตรงเนี้ยเห็นไหมคะพ้นโค้ง300
บัตรอะไรพี่
เมตรขวามือนะจ๊ะทำเรื่องขออนุญาตเข้าพื้นที่จากที่ทำการอุทยานนะคะ
ที่ทำการใช่ไหมครับ จุดเช็คอินของอุทยานแห่งชาติผาแต้มนะครับพอมาถึงก่อนเนี่ยเราต้องวัดอุณหภูมิวัดอุณหภูมิเสร็จปุ๊บเนี่ย ทุกคนนะครับวัดอุณหภูมิทุกคนก่อนแล้วค่อยซื้อตั๋วเป็นค่าธรรมเนียมเข้าของอุทยาน ของรถเนี่ย30 บาทคน40 บาทนะครับแล้วก็เสร็จจากตรงนี้เราก็จะต้องไปต่อที่ที่ทำการอุทยานเพื่อแจ้งเข้าพื้นที่อีกครั้งหนึ่งครับ
เดี๋ยวพาไปดูตู้หน่อยครับ
ตู้
อ่า
ของ เป็นเครื่องจำหน่ายบัตรอัตโนมัตินะครับตรงนี้เราวัดอุณหภูมิก่อนแล้วก็เลือกภาษา เสร็จเราก็จะใส่จำนวนเข้าไปว่า มากี่คนเป็นเด็กกี่คนผู้ใหญ่กี่คนแล้วก็ บอกชนิดของรถที่เรานำมานะครับ วันนี้เรามาเป็นรถส่วนบุคคล4 ล้อก็คือ30 บาท ครับกดยืนยันแล้วก็ ชำระเงินที่ตรงนี้เราก็จะได้บัตรแบบนี้มา ครับ
จากนั้นนี่เราก็
จากนั้นเราจะไปที่ที่ทำการอุทยานเพื่อแจ้งเข้าพื้นที่ผาโสกอีกทีหนึ่งนะครับต้องไปทำเรื่องขอ
อ๋อ
อีกครั้งหนึ่งที่ที่ทำการอุทยาน
โอเคครับ ขอรองเท้ายาก
ไม่
ตรงนี้เขายังให้กางเต็นท์ไหมครับ
ตรงไหนคะ
ใกล้ๆเราเนี่ยตรงลานลูกเสือหรือเปล่าหรือว่าอะไร
อ๋อของผาแต้มของผาแต้มนี่ใช่ไหมคะ
ไม่กาง ใช่ครับ
เราเปิดให้กางเต็นท์ค่ะแต่ว่านักท่องเที่ยวต้องกางเต็นท์มาเอง
แล้ว อ๋อไม่ให้เช่า
แนะนำค่ะเพราะว่าในช่วงนี้ มันช่วง
โอเคครับ ตอนนี้เราก็ได้มาอยู่ที่ทำการอุทยานแห่งชาติผาแต้มนะครับ เพื่อทำการขออนุญาตขึ้นผาโศกนะครับ แล้วก็จะได้แบบฟอร์มตัวนี้นะครับ ให้มี คนขออนุญาตนะครับ ระบุจำนวนนะครับ ว่ามีคนขึ้นไปกี่คน เราก็มี เบอร์ติดต่อมีอีเมลนะครับ ระบุจุดท่องเที่ยว เราก็เขียนว่าผาโศกวันที่ นะครับ เดินทางกี่โมงกี่โมงนะครับ เป็นการขออนุญาตเดินทางนะครับ ไม่มีการเสียค่าใช้จ่ายเพิ่มนะครับ โอเคครับ เราได้ตรงนี้แล้ว ไปเที่ยวก็ได้ครับ โอเคครับ ตอนนี้เรามาอยู่ที่น้ำตกสร้อยสวรรค์นะครับ พอดีว่าเรานัดไกด์ไว้ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเราก็จะตามหาไกด์กันครับ พอดีเขาเอารถไปเอารถแต๊กๆมารอรับเรานะครับ หยิบของกัน
กินหน่อย
สวัสดีครับ
อันนี้นั่งไหนบอกผมจะนั่งคุยงานแป๊บหนึ่งหาบท
ได้ครับ
พี่นำทางใช่ไหมพี่อ๋อพี่ชื่ออะไรครับ
ครับ สุจินต์ครับ
สุจินต์นะครับ
ชื่อเล่นอึ่ง
พี่เอิง
ครับ
นะครับอ๋อเราเจอ พี่ไกด์แล้วครับ เรียกตัวเองว่าอะไรพี่เป็นนายพรานป่ะพี่
เป็นพรานครับ
นายพรานนะครับ เอาไปรถอันนี้ป่ะครับ
ครับ
โอ้โห รถไถนะครับ ขึ้นไปทางไหนครับเนี่ย
เป็น
ย้อนกลับไปครับอ๋อ
ย้อนกลับ
งั้นตรงนี้ก็ทางลงน้ำตก
ครับ ไปน้ำตกครับ
อ๋อ ใกล้ๆป่ะครับ
ครับ
เราจะใช้เวลานานไหมครับ
ขึ้น
ขึ้นผาโศก
ไป ชั่วโมงประมาณ
ชั่วโมงหนึ่ง
ชั่วโมงครึ่งนั่นแหละครับ
โอ้โห กี่กิโลครับนี่
7 โล 8 โล
7
รวมนี่ประมาณ9 โล
บอกครับ มันเป็น ทางแบบออฟโรดเป็นว่า
ครับ
อ๋อ รถธรรมดานี่ไปบ่ได้
ครับถ้า สูงสูงๆก็ไปได้ครับ
อ๋อรถใหญ่ๆไปได้อ๋อครับ นะครับ เดี๋ยวรอสมาชิกนะครับ เดี๋ยวพี่อึ่งจะพาไปนะครับ
แล้วก็ส้มตำเท่าไหร่
ซื้ออะไรครับอาจารย์
ให้พี่กินไข่เล่นเฉยๆ
ไข่มีอาหารอยู่ที่หน้าน้ำตกนะครับ อันนี้ปู
ไม่กู จริงๆกูอยากหยิบออกมาถ่ายรูปนะกูเลยกูกลัวเสียบคืนไม่เป็น
<laughs>
ถ่ายยังไงวะ
โอ้
ถ่ายมาให้หน่อย
เซลฟี่แหละ <laughs> ครับตอนนี้ก็พร้อมแล้วนะครับ เวลา 11:42 น.นะครับใช้เวลาประมาณ1ชั่วโมงนะครับ ขึ้นรถแบ็คๆนี้ไปนะครับ กับสมาชิก7คนนะครับ ไม่เป็นไร โอเคครับตอนนี้เราก็อยู่บนรถนะครับนั่งหน้านะครับ
เออหน่วย ฮัลโหล
ถึงหรือยังเหรอ
5นี่ไง 5.2 ฮะ2ทั้งหมด7 กิโลตอนนี้เรามาได้2แล้ว
ไม่หรอก
ได้ไปแล้วเดี๋ยวไปแล้ว ใบอนุญาตบอกมีอยู่ในกระเป๋า
โอ้ยอุ้ยเอามาอยู่บ่
นี่
นะครับ
รูดออกมาได้ข้างบน
ตรงนี้เจ้าที่ก็ตรวจใบอนุญาตนะครับที่เราไปขอขึ้นมานะครับ เจ้าหน้าที่ตรวจใบอนุญาต
ไป
โอเคครับเดินทางต่อได้ครับผม <laughs> รู้สึกว่าหลังจากด่านตรงนี้เนี่ยก็จะเจอทางที่มันค่อนข้างออฟโรด แล้วก็ ดูเอานะครับ หรือว่าผมจะจับอยู่หรือเปล่า ข้างหลังยังไม่เป็นไร ตรงนี้เกาะอยู่ไหม
ว่า
<laughs> จะเกาะอยู่ไหม
หัวควายเหรอ
อะไรนะ
ควาย
อะไรนะครับพี่
หัวควายคืออย่างนี้
หัวควาย ควายก็คือ
แปลว่าหัวสั่น
ภาษาอีสาน
หัวสั่นด็อกแดก
หัวสั่นด็อกแดก
หัวสั่นด็อกแดก หัวควาย ก็คือหัวควายนั่นแหละ
คนหัวควาย เซนเซอร์นะครับเซนเซอร์
กระปอม
โอ้โห
ว่าหลวงปู่ผมมา ขึ้นเขา14 กิโล
เราจะโดนนะเนี่ยเราจะโดน โอ้โห
น่าจะจอด เพราะเห็นพวกที่เขาสายแคมป์เขาเอารถเอาอะไรไปมีลานจอด พวกมาจากกรุงเทพรถแบบนี้อ่ะ เขาจะใช้พื้นที่
อ้าวอ้าว
กำลังเดือดร้อนเลย แล้วหวยที่ได้ นั้นนะ352อีแม่น้ำหนึ่งจุดทูบ25 250 54
เจอทางยากครับเจอทางยาก
อีแม่น้ำหนึ่งจุดได้524จำได้แล้ว2425อันเลขออก725ได้มาตัวเดียวกับพี่
อุ้ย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 อ้าว อ้าว อ้าวพวกเรา
เย่
ลงไปเข็น
เอาไงครับ
เอาเลยพี่ อ่า จอดแล้ว ไปเรื่อยๆครับไปเรื่อยๆ เริ่มเจอทางที่ออฟโรดมากๆ โอ้โหดูทางนี้โอ้ เขาเรียกว่าอะไรครับเนี่ย เขาเรียกว่าอาการอะไร
หัวควายหมดแล้ว
โอ้
โอ้จอดก็หัวควาย
เข้าใจเลยว่าทำไม7 กิโลถึงใช้เวลาชั่วโมง
หัวควาย
โอ้
ควายหมดแล้ว ทุกคนบนรถคันนี้หัวควายหมดเลย
แปลว่าหัวสั่นหัวสั่น สั่นคลอน <laughs> อันนี้คือครึ่งทางนะครับแล้วก็ต้องน็อกแน็กน็อกแน็กไปงี้เรื่อยๆ โอ้ ชั่วโมงหนึ่ง
ตอนนี้ไม่หิวแล้วนะ คืออวัยวะภายในมันงงแล้วว่ามันเป็นอะไรกันแน่ กระเพาะก็จำตัวเองไม่ได้แล้ว
โอ้ตอนนี้ วิ่งมากแล้ว ร้อนด้วย ตอนนี้เที่ยง ครึ่งแล้ว โอ้โห ข้างหลังนี่ใช้อุปกรณ์เพิ่มเติมนะฮะ เริ่มร้อน อีกกี่กิโลพี่ อีกกี่กิโล2 โล
เดินเอาปะ
2 โล ใกล้แล้วครับใกล้แล้ว
พี่เขาบอกเดี๋ยวขอดูถนนก่อนหลงทางอยู่
เอาพี่จะเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาครับเนี่ย หลังจาก มาได้เกินครึ่งทางครับก็มีการ DIY รถไถเรา <laughs> อันนี้คืออะไรพี่ไฟชีตเอ้ย tarp เรียกอะไร tarp ข้างหลังนะฮะบรรยากาศ รถมุมหลังคาเรียบร้อยแล้วนะ <laughs> โอเคไหมพี่
กูจะตายแล้วครับ จะเป็นลม แคมปิ้งโคตรสวยเลย
โอ้โห รถสายแคมป์ไงฮะ ไปพี่
จะหามากเลย
ตอนนี้ก็ออกจากทุ่งหญ้าลานหินนะครับ เข้าป่าอีกแล้วครับ ตรงนี้เป็นป่าทึบนะครับ ภูมิประเทศก็เปลี่ยนไป โอ้ยโอ้ย สุดยอดเลยลูกพี่ ข้างหลังก็ปลดหลังคาลงแล้วนะ
เปิดประทุนค่ะ
เปิดประทุนรับ คือเหมือนคนละโลกเลยนะตอนนี้อากาศเย็นมากเลย อากาศเย็นดีมาก
เอียงเราดึง เดี๋ยว
เปลี่ยนเกียร์เปลี่ยนเกียร์
นั่งซักผ้า สวยสวยครับสวย
เออ
ไปเลย
เออเฮ้ย
ไม่มันติดตรงนั้นมันลื่นเฉยๆพี่ต้องเอียงเอาพี่
พี่เข้าลายนี้ก็ได้เข้าลายซ้ายเปล่า
เอียงเอาครับ นี่ได้ไงนั่งถ่ายนั่งถ่ายแบบ นั่งถ่ายพอดี
เออ เออกลับหน่อย เอาได้ไหมครับได้ไหมเนี่ย
ไม่ลองมันได้อยู่แต่มันเข้าไม่ลง
เออ
ไปเลย
เออ เออ โอ้ โอ้ยเออไปลูกเออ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 
เดี๋ยว
เออเออ
ข้างหลังขึ้นได้ไหมล่ะ
เออ โอ้ยโอ้ย
ใครจะเช่า ATV มึงไม่ต้องเช่าแล้วมึงมาเช่าสนุกกว่า
น่าจะเดินได้ เดี๋ยว
บอกรถไถจอดก่อน
ตอนนี้ก็เข้าใกล้ผาโศกแล้วนะครับ มองไปนี่ก็จะเห็น หน้าผาเรียบร้อยนะครับ เห็นหน้าผาแล้วนะครับ ที่จอดนี่ก็เพราะว่าจุดนี้มันจะมีดอกไม้ป่านะครับ สวยมากเลยนะครับ นี่ดอกไม้ป่านะครับ สวยจนต้องจอดลงมาชมนะครับ ให้ทีมงานมาถ่ายรูปชมนะครับ เดี๋ยวเราเดินทางต่อนะครับ โอเคครับ ตอนนี้ก็ถึงจุดที่เราจะต้องเดินลงแล้วนะครับ เดี๋ยวเอารถไถไว้ตรงนี้นะครับ ต่อไปก็เป็นการเดินป่านะครับ backpacker มาถึงจุดจอดรถจุดตรงนี้นะครับก็เวลาประมาณ บ่ายโมง
ใช่ครับผม
เรามา
โอ้เรามากี่โมง
เที่ยง
1 ชั่วโมงจริงครับ
ชั่วโมงกว่าด้วยนะยังอันนี้ยังไม่ถึงนะต้องเดินนิดนึง
เป็น1 ชั่วโมงที่นรกมากครับผม
<laughs> นรก
อย่าหาทำนะครับ
ด็อกแดกด็อกแดกนะฮะ ทางดีมีเซเว่น ครับพี่เอิงตอนนี้
ขายรถเก่าเนี่ย
เหลือกี่เมตรครับตอนนี้นี่
ประมาณ400 เมตรครับ
400 เมตรเราต้องจอดไว้ตรงนี้ฮะ
ครับ
ว่าข้างหน้ามัน
ลงไปมันยากครับ
ไปยากนะครับโอ้แสดงว่าเดินไม่ลำบากเท่าไหร่เนาะ
ครับ ครับ
โอเคตอนนี้ใกล้ถึงแล้วนะโอเคครับพี่
ครับ
เดี๋ยวพี่อื่นพาไป
ยังไม่ปิด
หรือว่าเข็มขัดเก่าผมมันขโมยไปใช้ ใช่ปะ
ก็เดินป่าเบาๆนะครับ มองไปเห็นวิวทิวทัศน์ แม่รู้สึกว่ามัน น่าตื่นเต้นมากๆเลยนะครับ ตรงนี้ที่คืออะไรครับพี่ จุดชมวิว
ครับ ถ่ายรูป
อ๋อมันสวยตรงนี้ใช่ไหมครับอ๋อจริงๆด้วย เดี๋ยวเราเดินมาดูซะหน่อยครับอันนี้เป็นจุด ถ่ายรูปสวยนะครับ
มันไปทางโน้น เออคือสิบ่ได้กินหรอกนะ
มันจะโว้ย สวยจัด
มา ขมิ้นขมิ้น ขมิ้น
โอเคครับตอนนี้ก็เหลืออีก200 เมตรนะครับ ไปครับ
200 เมตรที่เหมือน200 กิโลเมตร
โอ้โหเห็นแดดแล้ว รู้เลยนะครับว่าสถานที่ท่องเที่ยวแห่งนี้เป็นสถานที่ที่ร้อนแรงที่สุดในจังหวัดอุบลอย่างที่เขาว่ากันจริงๆฮะ โอ้โห
ไปหิวแล้ว
ก็ในเรื่องของการแต่งตัวนะครับ ผมก็ จัดเต็ม ไม่ให้มันโดนแดด
ลงขนาดนี้ขึ้นจะขนาดไหนวะเนี่ย
ขึ้นก็สุดยอด โอเคครับใช่แล้วครับถึงแล้วครับผาโศก อาฮ่า ถึงแล้ว จะรอดได้อย่างไร แคมป์แล้วนะครับ ตอนนี้เราก็มาถึงผาโศกนะครับ จัดแจงเตรียมรับทานอาหารนะครับ ดูข้าวป่าของเรานะครับ ส้มตำยังปลาดุก
เอาไอ้นั่นอยู่ไหน
ไก่
เจ้าผมคนเล็ก
นะครับ
น้องพร อีน้องพร
อะไรอะ
มืออยู่ไหน
<laughs> หาของครับ
กูเอามึงออกจากถุงเมื่อกี้นะ
ต้องมีอะไรหายแน่นอน
นี่ไง
น้องพอนี่สุดยอดเลย
หลายคนหิวกระหาย ครับ
เอาคำบ่าวเท้ามาใช้หน่อยผมมา
พี่เบียร์เป็นไงครับ พี่เดีย
โคตร
ผมอร่อย
สบายมาก
โอ้ย
<laughs>
พอเลย เอาไปทางนู้น
พี่ยุ้ยครับกินก่อนแล้ว แซ่บ
ช้อนอยู่ไหนช้
<laughs>
นะครับใช่นะครับเต็มเลย
อนที่ใช้คนเมื่อกี้อ่ะ อันนี้ผม
อ๋อ อำนำเลยด้วย
มาครับกินข้าวเที่ยงครับ ข้าวเที่ยงผาโศก จะอร่อยกว่ากินข้างล่างแน่นอน
เพราะเรากิน
เพราะว่าเหนื่อย
บนที่สูงครับผมประมาณ 3,500 ไมล์จากทะเลนะครับผมผมมั่วครับไม่ใช่อะไรผมมั่ว
ที่สูง บนพื้นที่500 เอเคอร์
ใช่ครับผม
ติดกับรัฐแคโรไลนา
เซาท์อเมริกา
โอ้มันอร่อยจริงๆเลยซาร่า
ใช่แล้วกินกับผักอีตูนี่สุดยอด
นี่ก็คือเนื้อ ไฮยีน่าที่เราหาได้ระหว่างทาง
หมาพันธุ์อะไรครับ
ไม่ใช่ โอเคครับตอนนี้เราก็เดินลงมาดู ผาโศกนะครับ นี่นะครับน้ำตกผาโศก
ประกันไม่เยอะ
ทีมงานเราทั้งนั้นนะครับ
ไม่คุ้ม ประกันครึ่งหนึ่ง
คนค่อนข้างเยอะนะครับวันนี้เนี่ยคือถ้าใครจะอยากได้วิวหน้าผานี่ก็ต้องต่อคิวกันนิดนึงนะครับ เขาบอกว่าข้างล่างนี่น้ำเย็นมากเลย
ลูกศิษย์กูบอกแม่หรือเปล่าบอกว่าไม่เย็น
โอเค ครับตอนนี้เราก็เตรียมตัวลงน้ำแล้วนะครับ
ไปสู้ไหม
ตรงนี้คือจุดที่มหาชนนะครับ
ขออนุญาต สักลูกหนึ่ง
คอยถ่ายรูป
เอาไม่ให้
วิวสวยมากเลยครับ
ไปไหมครับ
โอเคครับตอนนี้เราก็มาอยู่จุดที่ทุกคนต้องมาถ่ายรูปนะครับ จุดนี้เลย ดูวิวซะก่อน <laughs> ดูวิวนะครับ
ครับ
สุดยอดมากน้ำเย็นมากเลยนะครับ
ผมต้องการเห็นลงเพจนะครับขอบคุณครับ
เดี๋ยว
ตะวันไปเคลียร์คืนนะพี่ อยู่ตรงนี้
โอเคครับหลังจากที่เราลงเล่นน้ำเมื่อสักครู่นี้ก็สนุกมากเลยนะครับ ตอนนี้ก็4 โมงเย็นแล้วถึงเวลาที่จะต้องเดินทางกลับแล้วนะครับ ต้องบอกได้ว่าเลยเนี่ย ผาโศกเราเนี่ยมันสุดยอดจริงๆครับอยากให้ทุกท่านมาเที่ยวมาสัมผัสให้ได้นะครับมัน unseen มากๆสวยสุดๆเลยครับ โอเคตอนนี้ครับกลับมาอยู่ที่จุดจอดรถไถนะครับ เดี๋ยวเราก็ต้องนั่งรถไถตัวนี้กลับไปข้างล่างนะครับ รู้สึกว่าตอนกลับนี่มันเหนื่อยจังเลยไม่รู้ทำไม เหนื่อยมาก เดี๋ยวเราจะต้องหัวสั่นด็อกแดกไปอีก1 ชั่วโมงนะครับ กว่าจะถึงที่จอดรถ อีก1 ชั่วโมง เตรียมส่ายหัวไปพร้อมกันเป็นจังหวะร็อกนะครับ ไป1 ชั่วโมง ตอนนี้ถึงน้ำตกสร้อยสวรรค์แล้วครับจุดจอดรถของเรา
เจ็ตแลก
โอ้ยแต่ละคน
สภาพ
เป็นไงพี่ <laughs> รู้สึกยังไง
เอาแล้ว เสียมาก
<laughs>
มัน ขอของขอกุญแจรถหน่อยมา
ลุกไม่ขึ้นเลย <laughs> เป็นไงครับ
มาว่าเจ็ดแหลก
เจ็ตแลก
เจ็ตแลก
เครื่องเจ็ตของเรา
ขอให้ก่อนยังไงสัก200-300
ตอนนี้ก็ถึงแล้วนะครับ โอ้โห เพลียมากนะครับสำหรับการไปเที่ยวมาทั้งวันนะครับ ตอนนี้ก็ ใกล้เวลาแล้วนะครับ ครับวันนี้ต้อง ขอขอบคุณ ผ่านอึ่งมากๆนะครับขอบคุณครับผม ไปครับ ถึงเวลาที่ต้องแยกย้ายกลับบ้านกันนะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามคลิปนี้นะครับ Happy Rider นะครับ รอบหน้าเดี๋ยวไปกางเต็นท์ตั้งแคมป์ท่องเที่ยวกันอีกนะครับ บ๊ายบายครับ